อะตอมเล่าในมุมเพื่อนเผยชีวิตล่าสุดกระติกหลังแตงโมตกเรือ คดีการเสียชีวิตของแตงโมยังคงเป็นปริศนา ล่าสุดหมอธวัชชัย โฟนอินในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เผยเบาะแสใหม่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารของบุคคลปริศนา ในช่วงเกิดเหตุการณ์ ซึ่งอาจเชื่อมโยงสำคัญในคดี ด้านอะตอมเพื่อนสนิทของแตงโมเปิดเผยว่า กระติกไม่เคยร่วมงานรำลึกแตงโม หรือติดต่อเพื่อนในกลุ่มหลังงานศพเลย พร้อมแสดงความคิดเห็นว่า เธออาจรู้อะไรบางอย่างที่พูดไม่ได้ และไม่อยากเผชิญกับคำถามจากเพื่อนๆ หลังจากแตงโมเสีย ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปทำอะไร หรือมีคอนเน็กชันอะไรบ้าง ทุกคนต่างสงสัย แต่ก็ไม่มีคำตอบ คดีนี้ยังคงเป็นที่จับตามอง พร้อมความหวังว่าสังคมจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนในอนาคต อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ